ระวังเห็นอยู่ในกล่อง
เห็นบ่
เห็นกล่องอยู่บนเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องยกประภาดาลำเพลิน Official นะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องค่ะ
สวัสดีนะคะ
เอาเอาของออก
อยู่กับเจ๊หงนะคะ
บูบี้
แล้วแจมไปยังไม่พูดอีกใช่ไหม
หืม
มือนี้สิมาเล่น เกมยังก็เขาเอ่ยหยังไพโยคี
เกมโยคีนี่
อาโชว์โชว์เนี่ย
โชว์กล่อง
แทบช็อก
ตลกโยคะค่ะ
มันผ่ามันบางมันมองบ่เห็นนี่น่ะ
เห็น
เห็น
บ่บ่เห็นนี่แหมมันล่างๆนี่แหม
อะ
อ่า
อ่า
เพราะว่าเราจะทำตามไพ่ที่เราจับได้นะคะทุกคน
มา โอลาเบอร์
เมื่อกี้เล่นไปแล้ว
แม่
เอาเลยเดี๋ยวเลย
อหย่างนี่สนะมาเล่นน้ำกันมาจากมอน
โอลาโอลา เออ โอลาเบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
เอา
อหย่าง
โอลาเบอร์หนึ่ง
โอลาเบอร์หนึ่ง
ต่างหมู่เบิ่ง
โ
โอลา
ว่ะ
ถ้าเอาผ้าดาว
โอลาเบอร์
อลาเบอร์หนึ่ง
ไม่ได้
หนึ่ง
บอกผ้าดาวไม่ได้
โอ
เบอร์
กินเบียร์ผู้ใดก็ได้
โอลาเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวสองคนนะ
เขาให้ชูกัน เออ
อืม
ให้เบอร์
วนตามเข็มนาฬิกาเอาเด่นก่อน
นี่ก่อนหมูบ่
อืม
แมน
โอลาเบอร์หนึ่งกำปั่นก่อนหมู นิ้วนางสัมผัส ฝ่ามือ นิ้วโป้ชี้กลางนาง นางสัมผัสฝ่ามือ
กะงอลง
เอ้ยนี่ไง
อ๋อฝ่ามืออยู่นี่
เออ
นี่
แล้วก็ เออ การ์ดวางอยู่หลังมือขวา หายางให้ฉันแน่
เออบ่มีอย่างเออมี
กติกาก็คือต้องเฮ็ดตาม
มียางไหมยางมัดผม
ตามไพ่นะ
โยคี
ก็ได้
คะทุกคน
นะคะ
ยางมัดผมก็ได้
ตลกโยคี
การ์ดอีหยังนี่อีหยังอะ
เออ
นิ้วชี้ต้องชี้อะไรอย่างเนี่ย
ต้องชี้นิ้วชี้ต้อง
สัมผัสจมูกด้วยนิ้วเดียว
อ่าตูน
แต่ฉันบอก
สู้
สัมผัสแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวการจะเรื่องหัวคือเปล่าลงมาแต่โดดๆ
ตั้งแต่เกมแรกคุณ
ซับไหมเอาไปซับไหมเออ
ลองแล้วเอาไว้ไต่ก็ได้
เอาอ่านเราบอกอ่านเราว่าเป็น
เอาไว้
อ่านแล้ว
หยัง อ่านเราเพจเพจตามนั้นเลย
เป็นหยัง
สัมผัสแขนทั้งสองข้างโอ้
ให้จ้ะ
สัมผัสทั้งสองข้าง
แขนนะ
นี่
แขน
เฮ็
แขน
นี่แม่ให้แม่เฮ็
ดเฮ็ด
เดี๋ยว
ดแม่
เออ ต้องเฮ็ดเลย
แต่งหน้าอยู่เฮ็ดได้อยู่บ่
อย่าฝ่าแตง
ว่าจะป่าแตง
อย่าเฝ้าแต่งตัวยัง
มาเล่นเกมแล้วคือเริ่มยาว
การ์ดอยู่ระหว่างนิ้ว
สวัสดีนะคะใครได้เข้ามา
สองนิ้ว
สองนิ้ว
ฝากเข้าใจด้วย
เฮ็ดเฮ็ดแม่แขนสัมผัสกัน
เดี๋ยวสิหนาอยู่เป็น
บัดนี้สัมผัสหูขวา
หูขัวเออคือบนเหน็บ
เออวันนี้สูกูจะว่าแพ้ตะกอนหมูบอก
บ่ได้
ใช่
หนึ่งนิ้วสัมผัสหู
จะพาเห็นยัง
กูก็บ่หูคือกันดูที่ชี้อาปากมานะเอ็นบ่
หนึ่งนิ้วสัมผัสปากก็นี่มึงก็เออ
บ่แม่น เออ มันว่าได้แบบฝนดิ
เออ
ตูน
เอาแม่การ์ตูนตอนจับไพ่ก็ห้ามเอาแขนออกนะคะ
ตูน
โอ้ย
ประมาณแขนนั่นสิเลยได้ตัว
ตอนแขน เธอก็เห็นโอ้ยเห็นทั้งสี่กันเลยตัวนี่มันก็สัมผัสกันอยู่นี่
โอเค
มึงก็ได้
สัมผัสที่จมูก
ไพ่
บาบา
ใบสัมผัสจมูก มึงเอาใบนี่สัมผัสที่ดัง
โอ้ยโอ้ยนอกมานะคะนางเรียนค่ะว่าจะแต่งงานสวัสดีนะคะคุณ
หัน
ข้อมือ
นะคะ
หันออกจากจมูกคือแพ้เด้อ
ข้อมืองอ ข้อมืองอ
ว่าไหนเห็นยังดอกมือ
การ์ดอยู่ใต้ ใต้วงแขน
เออ
สวัสดีนะคะ
สี
ใต้
หนีบกี่แห่กี่แห่ดีมาก
ตาแล่ เออ
โอ๊ย
สวัสดีคนดูทุก เข้ามาใหม่ด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากขอบคุณ
นิ้วก้อยขวาไม่ได้สัมผัสอะไร
สวัสดีน้องการ์ตูนนะคะ
เริ่มจังละ
คิดหอดแทนอ
มันกูอีกแล้วบ่
ฉันว่าฉันแพ้ก็คักเลยทำอะไรอยู่ครับเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมว่าจะแต่งหน้า
อหย่างนี้
มือซ้ายชี้ลงเทนเทนทั้งสี่
เล่นถูกบังคับเล่นเกม
อันนู้นเดียวกระเด็นบ่
มีเกมให้เราก็ไม่รู้
นิ้วมือซ้าย
นิ้วซ้าย
เออนิ้วโป้งออก เออ
นะคะ
คือเลิศแท้
เออเฮ้ย
การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน
เอ้ยกระตูนก่อน
ตูน
กระตูน
การหันการโต๊ะคือแพ้แล้วค่ะ
ฉันว่าไหนดอก
นั่นแพ้แล้ว
ฉันแพ้แล้ว
ไม่ยังแพ้แล้วเอาไอแต้ม
ฉันยอมแพ้ซะเดินไม่ได้ดอกอยุดทั้งอัน
แพ้แล้ว
นิ้วหัวแม่มือขวาชี้ลง
แข็งป่วยแล้วมึงอัน
เออ ลงพอดี
สวัสดีนะเราจะแต่งหน้า
การ์ดแตะศอกขวาอืม
แต่งหน้าเล่นๆนะคะ
แล้วยี่นี่เนี่ยเดี๋ยว
เล่นเกมเล่น
เออ
การ์ดวางอยู่ปลายมือขวา
เล่นเกมอะไรนี่แหละที่มันจับไปอะไม่ได้กลับบ้านแล้วค่ะกลับแล้วค่ะเพิ่งมา
เป็นแต่ละคนยากแท้
เพิ่งมานะคะ
การ์ดที่ตรงนี้ที่อะไร
หัวจะมาหมดมาใหม่
ไหลหัวไหล
ไรข้าง
สวัสดีค่ะทุก
การ์ด
ซ้ายว่ะ
คน
วางอยู่บนไหล่ขวา
วันนี้เรา
ขวาขวา
โอ๊ย
มาแต่งทรงอินนะคะ
ก็เอาเน็บใส่
เออ
ทรงที่เขาฮิตกัน
เสือซะเนาะ
มือขวาอยู่เหนือ มือซ้าย
โอ้ยค่อยเริ่มจังเลย
เจ๊จังไหนวะเจ๊จังไหน
สวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ
เออก็เฮ็ดจั่งซั้น
เออเออแล้ว
คะใครที่เข้ามาแล้วฝากขอใจให้หนูด้วยนะคะเดี๋ยว
นิ้วชี้ข้างขวาไม่ได้สัมผัสอะไร
เราจะมาแต่งหน้าเดี๋ยว สวัสดีนะคะ
เออ มีอันนี้ลังแม่ง่ายก็มู
นิ้วสัมผัสใต้วงแขน โอ้ย แล้วคุณจะจับไพ่ยังไงล่ะ
โอเค
แผ่เลยแผ่เลย
ฉันเริ่มจังขางสายในเขียน
เอออย่างนี้
การ์ดแตะนิ้วก้อย
แต่งหน้าฉบับเจหงหรอ
ข้างได้กระเด็นเนาะ
เออ
แต่งไม่เป็นอ่ะฉบับเจหงต้องใส่ปล่อยผมใส่หมวกสวัสดี
หยิบเออ
โอ๊ยสูจะขับ
นะคะ
บัตรนี้สัมผัสมือทั้งสองข้าง
เล็กอหย่างเด้
อีหยาก็มูกับอีนี่แล้วนี่
เราจะมาเทรองพื้นกันนะคะเราจะขอบคุณค่ะ
โอ๊ย
การ์ดวางอยู่ระหว่างคางและหน้าอก
ก่อน
โอ้ my god
ก่อน ก่อน
ข้างข้างนี้
นี่มาเล่นน้ำสวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมใหม่นะคะมานั่งเล่นน้ำเพลิน
ยังอ่ะ
บัตรแตะใบหูข้างซ้าย
นี่
เฮ็ดตามนี้ซื่อ
กามาจับตา
เมื่อไรล่ะล่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมมาใหม่ด้วย
ๆอย่างนี้
นิ้วหัวแม่มือซ้ายขึ้นกระคืนอยู่นั่นกระคืนอยู่นั่น
เออก็ขึ้นอยู่เออ
ข้อมือซ้ายงอ ตาย งออยู่
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมมาใหม่ด้วยนะคะ
น้องงออยู่
อะฟันด้านบนโผล่มา
ใครที่เข้ามาฝากขอใจให้ด้วยนะคะ
ดูสิ
เออ
ใครจะชนะ
อย่างอ่ะ
ชี้นิ้วชี้นิ้วซี่คือซี่ นิ้วชี้มือซ้ายขึ้นเนียนมือ
ซิมซิม
เยอะเยอะเยอะ
ชี้ ชี้นิ้วชี้ซ้าย ชี้ขึ้น
อืม
เออ
อยู่สี่ซ้ายสิ
ขึ้นอยู่นี่เด้อ
เออ
อืมอืมอืม
ขึ้นอยู่
แพ้จมูกน้ำนะคะ
เออขึ้นอยู่นะ
บัตรนี้สัมผัสคิ้ว
อืมใช่
โอ้ยสัว
อันนั้นคนติดตาม
โอ้ยอดีตแล้วจิตตก
สัมผัสค้างด้วยนิ้วเดียว
สัมผัสคางและนิ้วเดียวเอา
กูสัมผัสได้
รุดแล้วค่ะ การรุดออกจากข้างแล้ว
เดี๋ยวเอาที่จับไป
ไอ้เธอก็เคยรู้แต่บอก
แล้วแล้วอ่ะ อุ้ยข้อจนจัง
นี่คนเดินที่เข้ามา
ปวดเอ็นคอเลย
ที่เข้ามารักทักทายกัน
อืม
ตอนนี้เหลือสองคนนะคะ
ข้อศอกขวาแต่ที่หน้าอก
เออ
ขวาข้อศอกขวา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็เห็นนั่นสิตัวอ่าออกเห็นสิ
เอา การ์ดวาง
สวัสดีค่ะเข้ามา
การ์ดยัง
การ์ดวางบนนิ้วกลาง
การ์ดวางคนเดียวกัน
เดี๋ยวมึงว่างจังไหน
เยอะ
ก็หนีบก็ได้เลยมันก็อยุ่นิ้วกลางอยู่
เออ ไอ้โยกนั่น
กลับมาวางเนาะ
สวัสดีค่ะ
อืมยัง
ห้องเขาเหียนอยู่
การ์ดสัมผัสแขนซ้าย
ว่ามาแต่งหน้าอยู่
เออเออ
ฝ่ามือขวาความนะ
ฝ่ามือขวาความหน้า ฝ่ามือขวาความความหน้าเออความอยู่
ความอยู่ความอยู่ ความอยู่
ฝนตกไหมครับนี่
นิ้วมือสัมผัสคอ
หนักมันตกแบบปล่อยๆเอออยู่บ้านตะตุ่น
เออ
นิ้วโป้ชี้ขึ้นนะคะ นิ้วโป้ชี้ขึ้นนะคะหนู
เยอะ นี่
สัมผัสข้อเออมึงถือมึงจับมันแข็งไง
นี่เด้อคือสี่เด้อนี่เด้อ
อ่าอ่า
ขวาอยู่
นี่เด้อ
การ์ดวางอยู่หลังมือซ้าย เอาเกาออก
นี่เธอ
อ้าว
เอาแล้ว
บอมาเอาออกได้อยู่แต่ว่าตอนนั้นเอาการ์ดไปว่างหน่อยอันนี้
ทางนี้ทางนี้ทาง
ไม่
เอาเก็บว่างเลยเอา
ทางนี้แบบตกแบบจริง
ลมพัด
ภาษีจะข้อจะเด้อนี่เด้อนี่นี่เด้อนี่
ๆอยู่กาฬสินธุ์ฝนตกโคตรแรง
อ่า เอา
โอ้ยกูหลุดน้ำเมียจังแล้ว
ซี่ก็ต้องซี่
นี่
ฝนตก
นี่อยู่นี่เนี่ย
โอ้
ไปนอนอยู่เฮือน
มาไปแล้ว
นอนแล้วเจตนา
เรียบร้อย จังเลย
จัง
โอเคค่ะพี่น้องคะจบไปแล้วเกมแรกที่โพชนะ ผู้ไปกวนมัวคือพี่ถึกนะคะ
บ่หาย
ว่าการ์ตูน
โอ้ย
การ์ตูน
เอาแล้วการ์ตูนการ์ตูนแล้วกับไพ่ค่ะกับพี่ถึกวะ
เรียนป่ะนี่ บ่เรียนบ่
บ่เรียนบ่เรียน
น้องเธอมาเล่น
โอเค
โอเคค่ะพบกันคลิปหน้า
แม่เออน้องมาเล่น
สามแม่
นะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวขออนุญาตวางของ.